เฮ้ยหมามุ้ยแล้วนายจะจ่ายค่าเสียหายให้กับคอนโดอันนี้ยังไงอ่ะเพราะนายทำพังอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำพังทำพังไปแล้วอ่ะก็ต้องขอโทษด้วยละกันฝากบอกด้วย อ่ะแสดงว่าฉันซวยคนเดียวแล้วสิ นี่คุณใช่ไหมที่ทำให้คอนโดของผมอ่ะเป็นสภาพเนี้ย อืม ผมไม่ได้ทำนะไอคนนั้นอ่ะมันทำ คนไหน คนไอ้ด้านหลังมันหอมมาก อ๋อหายไปไหนแล้ว คุณยา วาย
One step at a time, no matter how long it takes.
สมชายจอมแสบ
I will make the climb, learn from the mistakes I've made. 心を開いて見出す新しい世界を連れて必ず行き止まりはないもう Oh, oh, 言えばこういうどうしようもない答えはない時代に君は何を思う Sticks and stones will never break these bones. One step at a time, no matter how long it takes. I will make the climb, learn from the mistakes I've made. And I'll prove it to you, prove it to you, prove it to you. Prove it to you, prove it to you, prove without a doubt. Give me one chance, one chance, so I can, so I can prove to you. So I can prove to you.
ตอนไปโรงเรียนเอ้ยพูดดีๆเหอะตอนไปโรงเรียน ไอ้คอยตื่นได้แล้ว ไอ้คอย ตายยังเนี่ยคอยไอ้คอย ไอ้คอย เอ้ย อะไรเนี่ยพี่แล้วมาปลุกผมทำไมตอนนี้เนี่ยคนกำลังจะหลับจะนอนวันนี้วันวันอาทิตย์นะนี่พี่ไม่เข้าใจผมเลยเหรอฮะพี่ไม่เข้าใจผมเลยเหรอไม่เข้าใจในสายตาผมบ้างเลยวันนี้วันอาทิตย์ฮะ วันนี้วันอาทิตย์โอ้ย แล้วพี่จะต่อยพี่จะต่อยท้องผมทำไมเนี่ย วันนี้วันจันทร์ ฮะวันจันทร์เฮ้ยผมไปแต่งตัวก่อนพี่หลบหลบ เออ หนูอะ ไป รีบไปขนาดนี้ระวังโดนรถชนหรอก ไม่เชื่อย่า โอ้ยโอ้ย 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 โอ้ย ออกไม่ได้ เฮ้ย นั่นรถใครเนี่ย รถใครเนี่ยชนดีกว่าโอ้ยโอ้ย เฮ้ยรถผมรถผมโดนบิดเนี่ยฉันจะต่อสู้โอ้ย ว้าว <coughs> เฮ้ยถึงโรงเรียนสักที โอ้ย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  โอ้ยไอ้คอยแกทำอะไรเนี่ย ฮิฮิมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เอ้ยช่วยด้วย นั่งดีกว่า โอเคเด็กชายคอยมาแล้วโอเคนักเรียนทุกคน ทำความเคารพ โอเคยืน ส
ส
วัสดีครี
วัสด ครัับคุณครูสับปะรดครู
บคุณครูสับปะรดทูแล
แล
โอเคทุกคนนั่งได้ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บัคุณครู
บคุณครู
อืม เฮ้ยไอไอละคังแล้วแกจะยืนทำไมเนี่ย ไม่รู้อ่ะมันนั่งไม่ได้ <coughs> เฮ้ยน่าเบื่อชะมัดไม่อยากมาโรงเรียน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ส้มเช้ง อะไรเหรอไอ้ข่อย คิดเหมือนไหมว่าจะโดดเรียนอ่ะ ก็ดีเหมือนกันนะแต่ฉันก็ไม่อยากทำอ่ะ เดี๋ยวข้าสั่งนี่ค่อยทำละกัน ขอละก่อนละกัน เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบลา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 เฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะ เออจริงงั้นฉันขอหลับด้วยดีกว่า หลับเฮ้ยฉันไม่อยากหลับอ่ะเพราะฉันอยู่ข้างหน้าสุดเดี๋ยวกูไล่ตีบลาบลาบลา เฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้ย ปวดขี้ โอ้ย ครูครับ อะไรเหรอเด็กชายละคัง ขออนุญาตไปขี้ครับ ได้เลย เด็กชายละคัง ขอบคุณครับคุณครูใจเกเร เดี๋ยวเดี๋ยวฉันชื่อสับปะรดภูแลฉันไม่ได้ชื่อใจเกเร อุ้ย อะไรโดนหัวฉันน่ะ ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวไอ้เนี่ยไอ้สองคนนั้นหลับ ต้องโยน ต้องโยนแปรงลบกระดาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ใครโยนอะไรมา เด็กชายคอย เธอแอบหลับในห้องเรียนเหรอ ครู ไอ้ส้มเช้งมันก็หลับด้วย เฮ้ย ไอ้คอย เธอ เธอต้องโดนอีกรอบ โอ้ย โอ้ คราวนี้ได้หลับจริงๆเลย คุณครู มาแล้วครับคุณครู อุ้ย อุ้ย หลังหักหมดเลย ไม่น่าตกบันไดเลยเรา โอเคทุกคนเริ่มเรียนต่อนะ กำลังเดี๋ยวครูจะเล่านิทานให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วบลาบลาบลา โอ้ยน่าเบื่ออีกแล้ว อีกแล้วว่าบลาบลาบลา โอ้ยน่าเบื่อ <coughs> เฮ้ยไอไออะไรอะไอละครังไอละครัง หนีต้องยิงปืนจดหมายของโดเรมอน เพื่อที่จะยิงจดหมายไปให้ไอละครัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกตก ได้เวลายิง ต้องไปยิงใกล้ๆมัน จู่ๆปืนของไอส้มเช้งดันลั่นแล้วไปโดนแล้วไปโดนเข้ากับครูส้มครูสับปะรดภูแลอุ้ย ว้ายว้าวว้าวว้าว ฮะ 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 อ้าวทำไมทำไมขี่จักรยานกลับบ้านมา เดี๋ยวผมเข้าบ้านไปค่อยบอกเองแหละ ว้ายว้ายว้าย โอ้ย หลังหักตายเลย มีอะไรหรือเปล่าหนาเข้ามาในบ้าน
You know I'm not afraid to go. Jump straight into the storm. Step back, enjoy the ride.
Okay, okay. I don't care what they say, I want it all from me. Can't stop me, let alone know that I'm ready to take it on.
We can be extraordinary, maybe you're okay, we just ordinary, huh? This could be the enemy, so I'ma bring you closer like my enemy. Boom.
Talk, talk, yeah, all you want and walking through together. Show you what I got, it's me, that's just what I like. 君と立ち上がる戦いに向かう譲れない想いを守るため瞳そらさないで次の世界へ Zoom in and zoom in and on. Zoom zoom in, I'ma zoom zoom in on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom zoom in, I'ma zoom zoom in on ya. Zoom zoom in, I'ma zoom zoom in on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom zoom 楽しもうよ Zoom zoom この瞬間 Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom zoom in, I'ma zoom in on ya. Now you're in my sight, I can't leave you behind. I'm gonna take it to the top. 'Cause I'm zoom zoom in, I'ma zoom in on ya.